สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราออกมานอกพื้นที่อีกทีหนึ่งแล้วนะฮะมายืนข้างๆกับหนุ่ม ที่กำลังกลายเป็นเจ้าพ่อแถวนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ พวกเราคงจะคุ้นเคยกันดีนะฮะ ก่อนที่เขาเคยเจอคลิปแรกๆก็คือคนที่ เขาป่วยแล้วก็ตัดอวัยวะทิ้งแล้วก็ตอนที่มีความใฝ่ฝันมีความปรารถนาอยากจะเป็นเจ้าของโครงการเนี่ยเขาก็ไปกู้ยอมจ่ายดอกเบี้ยตลาดเขาเรียกว่านอกระบบนะฮะร้อยละสิบห้าต่อเดือนแล้วก็เอาไปมัดจำที่สร้างโครงการเพื่อทำความฝันให้เป็นจริงเรามาดูว่าวันนี้ เขาขยับแล้วผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้อย่างไรจนกระทั่งเรามายืนอยู่ที่อีกโครงการหนึ่งตรงนี้เป็นโครงการที่สี่ที่ห้าที่หกของเขาแล้วนะฮะ ก็เป็นเวลาที่สมควรแล้วเรามาอัปเดตดูว่าเป็นยังไงมั่งนะครับอ่ะพงษ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
อ่าพวกเราคุ้นเคยกันเนาะรู้จักพงษ์แนะนำตัวอีกทีหนึ่งฮะ
ครับผม ครับผมสมพงษ์เสือแซมเสริมครับ ชื่อว่าพงษ์ครับผมอยู่อยุธยาครับ
อ่าพงษ์อยุธยาจริงๆไม่ใช่คนอยุธยาเนี่ยเรา
ครับ ไม่ใช่ครับ คนพิษณุโลกครับอาจารย์
อ๋อเผื่อว่าคนพิโลกได้ดูก็ให้รู้ว่าเออคนพิโลกก็มีความรู้ความสามารถนะแล้วก็พลิกชีวิตได้เนาะ
ครับ ครับผม
ย้อนกลับไปตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยอ่าเอาว่าผลงานของเราเลยนี่เป็นโครงการที่เท่าไหร่
ตรงนี้โครงการที่สี่ครับ
โครงการที่สี่ก็คิดว่าต้องเข้าจัดสรร
แต่ ครับ ครับ ต้องเข้าจัดสรรครับโครงการนี้
ฮะทั้งหมดกี่ยูนิตนะตรงนี้
สามสิบห้า ยูนิตครับอาจารย์ครับ
สามสิบห้ายูนิตเป็นโครงการที่สี่
ครับ ครับ
เอ่อเป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดเลยใช่ไหมแบบนี้เลยปะ
ครับแบบนี้ครับมีมีไซส์เล็กและก็ไซส์ใหญ่
แบบในรูปเนี่ยนะ อ๋อมีสองขนาด หนึ่งจุดเก้าเก้า
ใช่ครับ
สองห้องนอน
สองห้องนอน
แต่พอเป็นสามห้องนอนจะเป็น สองจุดเจ็ดเก้า ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
โครงการนี้ดำเนินการมานานหรือยัง
เอ่อ จะครบหกเดือนแล้วครับ
ตั้งแต่ตั้งใจที่จะสร้างโครงการนี้
ใช่ครับ โครงการนี้ก็จริงๆ เป็น อ่า มีแนวคิดว่าอยากช่วยเพื่อนๆ
ครับผม
ที่ไปเรียนกับอาจารย์มาแล้ว
ฮ่าฮ่า
ที่อยากทำโครงการ
ครับ
แล้วไม่รู้จะไปไหนก็เลยใช้คำว่า
อือฮึ
จับมือทำเลย ที่นี่ก็คือจะมีหุ้นส่วน
ครับผม ฮะ
ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าชีวิต
โอ
ครับ
้
<laughs> ก็รวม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 กันทำ
ครับผม
ครับผม นั่นแหละ
โครงการนี้ก็อ๋อก็คือเป็นเจตนาของพงษ์เองใช่ไหมครับผมพงษ์นี้ถือว่าเป็นรุ่นพี่ของทุกคนไหมที่มาเรียน
ใช่ครับ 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 รุ่นพี่ทุกคน
เอ้ยรุ่นเพื่อนก็มี
อ่ามีครับ มี
เออรุ่นเพื่อนหมายถึงว่าพงษ์นี่เรียนชวนคุณรวยรุ่น
เพื่อน ครับ สามสิบสามครับ
สามสิบสามแล้วก็สร้างเก่งก็
สามสิบสามครับ
แหมพี่เล่นตัวเลขเลยนะ
จำง่ายดีครับอาจารย์
ไอ้นี่ก็บอกบอกว่ามียี่สิบสามหุ้นใช่ปะ
อ่า ทั้งหมด ห้าสิบ หุ้นแต่ยี่
อ่าห้าสิบหุ้นโทษทีที่ที่มาซื้ออ่ายี่สิบสามคน
ยี่สิบสามคน ยี่สิบสาม คนครับ
ผ่านคอร์สที่อาจารย์สอนมาหมดแล้ว
หมดแล้วครับทุกคนครับ
ต้องต้องเป็นลูกศิษย์อาจารย์ด้วย
ก็ ก็ ก็ไม่ได้ฟิกว่า
ไม่ได้ fix ขนาดนั้นแต่เผอิญว่ามันก็มีมา
ครับ ก็มีบ้างที่ ที่เขายังไม่ได้ไปเรียนเพราะมันติดโควิดของอาจารย์
อ๋อ
แล้วก็มีความสนใจที่อยากจะอยู่ในอารมณ์อสังหา
อ๋ออ๋อ ครับผม ก็มา
ก็มารับหมดครับ
ฮะ ครับผม
รับนี่คือหมายถึงว่าความตั้งใจของเขา
ฮะ
ที่ไม่ใช่มา คือโครงการนี้ไม่ได้ ไม่ได้เรื่องของผลประโยชน์
ฮะ
แต่เป็นเรื่องการลงมือทำจริงๆ จากแบบว่าพาทุกคนทำที่
อืม
อ่าเริ่มจากทุนน้อยๆ
ครับ
ใช้ทุนน้อยทำยังไงแล้ววิธีการหมุนเงินซะส่วนใหญ่
อืม อืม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 
แต่ถ้าแบบว่าหวังหวังในเรื่องของธุรกิจเลยเนี่ยก็จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
อ
สำหรับที่นี่
ืมก็คือตัวนี้ธงตั้งใจให้เรียนรู้
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก่อนหน้านั้นเราก็แวะไปแล้วโครงการหนึ่งที่พงทำคนเดียวเลยก็คือมีทั้งหมดกี่ยูนิตตรงนั้น
ตรงนั้นยี่สิบครับ
ยี่สิบยูนิตใช่ปะ
ใช่ครับ ตรงนั้น
แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เป็นโครงการ ที่ที่สามใช่ไหมตรงนั้น
ตรงนั้นที่สามครับ
ฮะ
คือหนึ่ง
ที่สอง
ที่สองก็คือแปดหลังที่ไม่ได้เข้าจัดสรร
อ๋อแปดหลังนะฮะแล้วก็ไปยี่สิบแล้วก็ไปโครงการแรกเป็นโครงการที่เป็นเรื่องราวที่พวกเราเล่ากัน
ใช่ครับ ใช่ ครับครับ
ก็คือเป็นโครงการที่ ไปนั่งอยู่ที่อะไรนะ
ปั๊มปตท
ฮะ
ไปนั่งดูรถสร้างกำลังใจให้กับตัวเองครับ
มันเป็นยังไงมันถึงได้กำลังใจอันนี้ยังมีหลายคนถาม
ก็ เอ่อ ให้กำลังใจตัวเองโดยที่แบบว่าอย่างสมมติมีพี่หรือสมมติ อ่าอย่างอาจารย์อย่างเงี้ย คือขี่รถหรูๆมา
ฮะ
มาจอดที่ตรงปั๊มปตทเนี่ยแต่ไม่รู้หรอกว่าเขาจะไปไหนแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมาคุยเรื่องธุรกิจกัน
ฮะ ฮะ ฮะ
เราก็เลยอยากเป็นอย่างเขา ก็เลยแบบว่าอ่าพอวันนี้ได้เห็นได้กำลังใจอย่างนี้ก็กลับไปที่หน้างานตัวเองก็ไปนั่งเฝ้า
อ๋อ
บ้านที่ยังขายไม่ได้อีกหกเดือนนี่แหละครับ <laughs> ก็ก็เป็นที่มาว่าให้กำลังใจตัวเองโดยไปนั่งที่ปั๊มปตทครับ
ฮะ อ๋อ
ครับ
จริงๆก็ไม่ได้มีคนเราคนเดียวหลายๆคนที่เริ่มต้นก็อาจจะติดปัญหาเหมือนพงษ์
ครับครับ
ที่แบบเพื่อนร่วมรุ่นก็เห็นบอกว่าขายไม่ได้อยู่หลายเดือนทุกคนก็
ใช่
อาจจะนั่งเฝ้าลักษณะนี้ให้คอยให้กำลังใจตัวเอง
ใช่ครับให้กำลังใจตัวเองฮะ
โอ้นี่คือบอกพวกเราเลยนะฮะลักษณะของคนที่สำเร็จอย่างหนึ่งก็คือว่ารู้จัก แหล่งหรือวิธีการในการที่จะคุยกับตัวเองสอนตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเราไม่ต้องไปรอที่จะไปเอากำลังใจจากใครนะฮะตัวเราเนี่ยดีที่สุดเพราะว่าเราคุยกับตัวเองตลอดเวลาเพียงแต่ว่าวิธีการในการที่เราจะไปสัมผัสบรรยากาศนั้นเราทำยังไงอย่างผมก็บอกไปนั่งดูว่าไอ้คนมีตังเนี่ยมันเอ้ยแต่มันนั่งอย่างนี้ไว้มันชีวิตมันชิลดีคุยกันตอนไหนก็ได้
ใช่ใช่ อ่า ใช่ใช่ใช่ ใช่ ว่าเขาทำงานอะไรทำไมเขาชีวิตเขาดีดีแบบนี้
อืม อืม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 
ซึ่งเราจะต้องเป็นอย่างนี้ให้ได้
ครับผม
ก็เลยต้องกลับไปสู้อีก
อ๋อ
นั่นแหละครับ
ปลุกตัวเองให้สู้
ครับผม
จากบรรยากาศที่เรามาสัมผัส
ครับครับ
อ่ะนับว่าเป็นกลยุทธ์หรือวิธีการที่ฉลาดนะฮะ
ครับ
อาจารย์ถามสภาพตรงนี้อีกนิดหนึ่งโครงการที่สี่ที่เราต้องการให้เพื่อนๆได้มาเรียนรู้เนี่ยนะครับก็
ครับ
<coughs> จะได้ทั้งหมดสามสิบห้ายูนิตแต่พอเรามองไปด้านข้าง
ครับ
เห็นสาวสวยเอ้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยว เห็นน้ำสภาพน้ำเลยแปลว่าที่ดินตรงนี้มันลึกมาก
ครับ ลึกครับ
กี่เมตร
สามเมตรครับอาจารย์
โอ้แม่เจ้าจากถนนเนี่ยนะ
จากถนนครับ
โอ้โหสามเมตรนะฮะพวกเรา
สามเมตร
สามเมตรดังนั้นเรากล้าซื้อ
ครับกล้าซื้อเพราะว่าอ่าเรา
ต้นทุนมัน
ต้นทุนของค่าที่ดินมันถูก ถูกอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเกิดทำคนเดียวก็ไม่ไหว
อืม ครับผม ครับ
ก็เลยร่วมกลุ่มแล้วก็ร่วม ร่วมหุ้นกัน
ครับผม
ก็คุยกันประชุมกันว่าอ่าเริ่มตั้งแต่ไปดูที่ด้วยกันเลย
อ่าอ่าฮะ
เจรจาที่ดินกับเจ้าของที่ดินยังไงวางมัดจำยังไง
ครับ
ทุกคนก็อยากเรียนรู้ด้วยก็เลยได้ได้ได้เดินทางมาแล้วก็คือดูที่ดินแปลงนี้
อืม
แล้วค่าต้นทุนที่ดินคือมันไม่แพงครับไม่แพงมาก
อืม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 
ก็คือเทียบกับโครงการเดิมนั่นแหละ
ครับผม
โครงการเดิมตัวเองอะราคาก็ค่อนข้างสูงแต่พอมาเจอตรงเนี้ยแล้วเราถมด้วยมันยังไม่ถึงครึ่งอย่างเงี้ยเราสามารถทำได้ครับ
อืม อ๋อ อ๋ออ๋อ
ครับ
คือบางครั้งที่ถามย้ำกับพงษ์นี่ก็เนื่องจากว่าบางทีถ้าเราเห็นสภาพ ที่ดินเป็นลักษณะเนี้ยหลายคนก็ถอดใจหลายคนก็มองว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะเป็นไปได้มันไม่น่าจะทำได้
ใช่ครับ ครับ
แต่พอเราเจาะลึกๆในสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คือการคำนวณในเรื่องของต้นทุนใช่ปะพอเราบวกเรื่องค่าถมค่าพัฒนาจนกระทั่งมันสูงระดับสูงกว่าถนนที่เราเห็นเนี่ยนะ
ใช่ครับ ครับ
ปรากฏว่าต้นทุนมันยังถูกกว่าที่เราซื้อที่ปกติ
ถูกกว่า ใช่ครับ
อันนี้ก็ฝากเคล็ดลับพวกเราไว้อีกตัวหนึ่งนะฮะ
ครับ
เอาละงั้นเรามาเห็นสภาพหน้างานแล้วก็เห็นเรื่องราวของความเป็นไปของ สมพงษ์เสือแซมเสริมนะฮะหนุ่มพิษณุโลกที่มาเติบโตแล้วก็ตั้งเนื้อสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ที่อยุธยานะฮะก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของคนสู้ชีวิตณปัจจุบันนี้ก็ขยับขยายไปถึงสี่โครงการในระยะเวลาประมาณสักสามปีจากคนที่ไม่มีทุนเลยนะฮะ
ครับผม ครับ ครับ
ให้พงษ์ฝากพวกเราสั้นๆหน่อยสำหรับคนที่สนใจอยากจะลงทุนอสังหาสนใจอยากจะทำอะไรพวกนี้มันจะต้องยังไงมั่ง
อืมสำหรับแนวคิดของผมก็คือ ถ้าคิดว่าอยากจะ ทำอสังหาครับคือถ้าเกิดเราไปคิด แบบเบ็ดเสร็จจบกระบวนการเลยว่าเราต้องได้กำไรเท่าไหร่
อืมอืม
อ่าแล้วต้องได้ผลประโยชน์เท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ยมันจะทำให้เราอะคิดเยอะแล้วก็จะ วนกับความคิด
อืม
คือสำหรับแนวผมเนี่ยคือ เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แค่นิดเดียว ผมก็พร้อมที่จะพุ่งชนเลย
โอเคโอเคนะฮะเอาละดีใจด้วยกับความสำเร็จของสมพงษ์นะครับเพราะว่าก้าวมาถึงวันนี้แล้วนะฮะถอยรถป้ายแดงให้ตัวเองกับภรรยาจากที่ไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็น่าจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะหลักหลายร้อยล้านเนี่ยเราแตะมันละแล้วก็อาจจะไปหลักพันล้านนะครับอาจารย์ขออวยพรให้
นั่นแหละครับ ครับผม ครับ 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 ครับผมครับผม
พงษ์ประสบความสำเร็จสมความตั้งใจเศรษฐีพันล้านนะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ